เครื่องยนต์สวยครับ 2,000 ซีซีดีเซลเทอร์โบไม่เคยติดแก๊สไม่แต่งไม่จูนนะครับไมล์เพียงแค่ 114,000 กิโลประวัติศูนย์ตรงไมล์แท้นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเจ้าของเก่า service ดี service ถึงแล้วก็ เจ้าของเก่าซื้อเงินสดมานะครับเล่มลำดับเดียวเลยนะครับประวัติดีแน่นอนนะครับผม สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำจากกัน Pro Autocar นะครับมีรถยุโรปอวดผู้บริหารสภาพดีมือเดียวป้ายแดงด้วยนะและวันนี้เป็น BMW ดีเซลนะครับ 525d นะครับออปชั่นนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับเป็นรุ่น luxury ด้วยนะครับผมเบาะสีน้ำตาลสวยๆเลยเจ้าของมือเดียวป้ายแดงไปแค่แสนเดียวเท่านั้นเองนะครับสภาพสวยสภาพดีครับปี 2015 จน 2017 นะครับเจ้าของเก่าดูแลดีมากประวัติศูนย์ตรงทุกระยะเลยนะครับสวิตถึงสวิตตรงแน่นอนนะครับสภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างนะครับกับเจ้า BM F10 525d คันนี้นะครับสภาพโดยรวมจะสวยหรือเปล่าเอาเส้นต่างๆมีอะไรน่าสนใจบ้างวันนี้ผมจะพามาชมกันนะครับก็มาชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับถ้ากดติดตามครบเรียบร้อยนะครับก็มาชมกันได้เลย BMW 525d โฉม F10 นะครับบอกเลยว่าเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยนะครับผมนี่ครับโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวย body เดิมทุกจุดนะครับไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมนะครับนี่ครับไฟหน้าต่างๆนะครับนี่ครับดูไฟในโคมสวยงามมากไฟ daytime running light ครบนะครับไฟหน้าวงแหวนติดครบทุกดวงสภาพสวยครับเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์ท้ายครบนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกในตัวมีครบหมดเลยนะครับเป็นรุ่น luxury นะแต่ว่าออปชั่นด้านในคือบอกเลยว่าแน่นๆเต็มๆเลยนะครับยางสเปค 245 45 R18 นะครับเป็นยางพีรี่นะครับแล้วยางก็ยังใหม่อยู่ยางปี 2023 นะครับดิสเบรกคู่หน้าครบโช้คอัพเดิมสปริงเดิมนะ นี่ครับด้านข้างจะมีโลโก้ luxury นะครับเป็นรุ่นของเขานะครับผมกระจกข้างจะมีไฟ LED ตรงนี้นะครับนี่มันไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับรถของเรานะครับผ่านการตรวจสภาพจากกู Inspection หน่วยงานตรวจรถมือสองที่ขึ้นชื่อแล้วก็ได้มาตรฐานนะครับนี่สามารถขอดูใบตรวจรถได้นะครับรถผมได้5ดาวเต็มเลยนะครับผมกระจกเป็นกระจกของ BMW แท้รอบคันนะครับไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ด้านในเป็นฟิล์มลามิน่านะครับเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับภายในจะเป็นสีบางคนจะเรียกสีอิฐเนาะบางคนจะเรียกสีน้ำตาลนะครับนี่รถภายในสว่างๆแบบนี้ครับทำให้รถมันดูหรูขึ้นเยอะเลยนะครับมีลายไม้เดิมๆเลยนะครับประตูหน้าฝั่งซ้ายไม่เคยแกะไม่เคยถอดโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยนะ ก็นี่ครับเม็ดอาร์ประตูต่างๆเดิมตอกชัดเรียงสวยนะครับสภาพดีมาก นี่ครับสวยงามมาก body เดิมๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คตอกกลมชัดทุกจุดนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครบนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีให้ติเลยนะครับสภาพสวยงามมากเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครบ scuff plate เดิมๆหมดเลยนะครับลายไม้ต่างๆนะครับสภาพดีแล้วก็คันนี้จอกลางมันจอตัวใหญ่แล้วนะครับแล้วก็ออปชั่นพิเศษจะมี3จอจะมีจอตรงเบาะหลังด้วยนะครับผมก็นี่ครับสติกเกอร์ไซส์แอร์แบ็กต่างๆนะครับแล้วก็ body เขานะครับน็อตเดิมหมดเลยบนล่างนะครับออปชั่นของเขาก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือประตูแบบปิดแบบ soft close นะครับหรือว่าประตูดูดนั่นเอง4บาน ทั้งประตูหน้ากับประตูท้ายนะครับทั้ง4บานเป็นประตูดูดเหมือนกันนะครับ อาจจะมีเฉพาะ 525d นะนี่ครับม่านหลังนะครับเดิมหมดฟิล์มลามิน่าแท้รอบคันหมดเลยนะครับแผงข้างประตูนี่ครับลองดูครับไม่มีแบบว่าเป็นรอยเหนียวเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับแล้วก็นี่มีจอหลังเป็นจอที่มาจากโรงงานเขาเลยนะครับเป็นจอติดมานะครับ นี่ครับแล้วก็มีแอร์หลังต่างๆนะครับ Luxury เนี่ยมันจะเป็นรถที่เขาเรียกว่ารถผู้บริหารนะครับภายในหรูหรานะครับถ้าเป็นรถ Msport มันจะสปอร์ตเท่ๆเนาะวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยอันนี้จะแบบมีความเรียบหรูแล้วก็หรูหราในตัวนะครับผม นี่ครับเม็ดอาร์ตตอกกลมชัดเรียงสวยนะครับคานบนคานล่างต่างๆนะครับแล้วก็เสากลางแล้วก็นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆก็มี marking เดิมอยู่ครบหมดเลยนะครับ สวยงามมาก body เดิมอย่างแน่นอนนะครับ ยางหลังฝั่งซ้ายยาง Pirelli สเปคเดียวกันปี 2023 เหมือนกันทั้ง 4 เส้นนะครับเป็น Pirelli Cinturato นะครับผมก็เป็นยางจากอิตาลีเลยดิสเบรก4ล้อครบช่วงล่างดีครับสภาพเดิมแล้วก็ยางถือว่ายังใช้งานได้อีกนานนะครับสภาพรถพร้อมใช้ขับดีขับสนุกนะครับเรียบหรูก็ได้ความหรูหราในตัวนะครับกับเจ้า BM F10 คันนี้นะครับไฟท้าย Full LED นะครับไฟเบรกไฟท้ายต่างๆเป็นเส้นเลยนะครับเซ็นเซอร์ท้ายครบนะครับกล้องถอยหลังในตัวมีหมดเลยนะครับแล้วก็ปลายท่อนะครับด้านซ้ายด้านเดียวนะจะเป็นรถดีเซลนะครับผมทั่วตามช่วงล่างนะครับนี่ครับดูความสะอาดของเขาได้เลยนะครับความสะอาดถือว่าดีเยี่ยมมากๆนะครับคันนี้ผมให้เต็ม10เลยนะครับไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมแล้วก็ไม่มีจมน้ำเค็มหรือว่าไม่มีลุยน้ำเค็มมาเลยนะเพราะว่าช่วงล่างไม่เป็นสนิมเลยนะครับ รถคันนี้เจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับ นี่ครับ ฝาท้ายเขายังไม่ใช่ไฟฟ้านะอาจจะเป็นไฟฟ้าเฉพาะตัว M Sport นะครับผมนี่ครับตะเข็บ หลังเดิมหมดเลยนะครับนี่ดูง่ายมาก ครับผมนี่ครับรถเดิมดูง่ายนะครับซ้ายขวาสภาพเดียวกันนะครับ นี่สภาพดีสภาพสวยครับแล้วก็วางของได้เยอะครับคันนี้เป็นน้ำมันดีเซลล้วนนะครับไม่มีแบบว่า plug-in hybrid เลยนะครับผมนี่ครับก็ใส่วางของได้นะครับ สภาพโดยรวมสวย กินใหม่ยังอยู่ครบนะครับไม่110,000 กิโลถ้าผมจำไม่ผิดนะอยู่ประมาณนี้นะครับ โลโก้ 525D มีอยู่ครบนะครับตรงรุ่นนะครับแล้วก็เป็นของแท้เลยนะครับคันนี้ BMW สีขาวขายดีมากนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไหนก็แล้วแต่นะครับมีสีขาวเข้ามานี่คือขายดีมากนะครับมือเดียวจากป้ายแดงเจ้าของเก่าซื้อเงินสดมานะคันนี้ใครซื้อต่อไปบอกเลยว่าเล่มสวยมากแล้วก็คุ้มมากๆเลยนะครับป้ายแดงเกือบ4 ล้านเลยนะครับยางหลังฝั่งขวายางสเปคเดียวกันครับ245 45 R18 นะครับ ยางสเปคเดียวกันแล้วก็เหมือนกันทั้ง4เส้นนะครับดิสเบรก4ล้อครบเลยนะครับน้ำมันก็เติมดีเซลทั่วไปนะครับจะเติมพรีเมียมก็ได้นะครับหรือเติมดีเซลปกติก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับผม สภาพดีสภาพสวยนะครับผมนี่เห็นไหม รถสวยมันดูง่ายจริงนะเนี่ยดูแล้วมันก็จะเนียนตาหมดเลยนะครับมันไม่มีตำหนิให้ลองติดดูตามสันตามคมประตูต่างๆนะครับ เพราะว่าคันนี้เจ้าของเก่ามาขายเองที่หน้าร้านเลยนะครับผม นี่ครับลองดูครับดูเบาะต่างๆนะครับคันนี้ผมมั่นใจว่าเจ้าของเก่าดูแลรถดีมากๆเลยนะครับดูจากการใช้รถนะครับ นี่ประตูดูด4บานครบนะครับ เนี่ยพอเวลาแดดมันออกใช่ไหมครับเห็นสีไหมสีเป็นประกายมุกเลยมันสวยงามมากนะครับยิ่งโดนแดดยิ่งสวยขับที่สว่างสว่างขับที่มืดเนี่ยยังไงก็สวยโดดเด่นนะครับ BMW สีขาวสติกเกอร์ไซส์ลมยางต่างๆสติกเกอร์เพจตัวถังตรงตามเล่มทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับสภาพดีมากแล้วก็นี่ครับเม็ดอาร์ประตูนะครับกรอบกลมชัดเองสวยเดิมๆหมดเลยนะครับ body เดิม body สวยนะ นี่ครับ แล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้าครบนะครับ เม็ดอาร์ประตูก็เดิมๆหมดเลยนะครับกระจกออโต้4บานเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับจะเป็น memory seat นะครับ นี่ฮะ สภาพสวยสภาพดีก็ไม่แสนเดียวดูสภาพเบาะสิ นี่ครับเบาะไม่ซ่อมนะไม่ซ่อมไม่ทำเลยนะครับนี่ รอยยับต่างๆเดิมอยู่ครบหมดเลยนะครับเนี่ยรอยขีดข่วนนิดๆหน่อยๆจากการใช้งานนะเพราะเจ้าของเก่าตัวเล็กมากนะครับเจ้าของเก่านั่งแบบว่านั่งพอดีเบาะนะครับไม่มีแบบว่านั่งให้ปีกงมเลยนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีก็พวงมาลัยเดิมๆหมดเลยนะครับ บอกเลยว่ายังไงก็สวยนะครับกับเจ้า 525D คันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่าเครื่อง twin turbo จะเป็นยังไงครับกับตัว218แรงม้านะครับไปชมกัน ฝาโปร่งถือว่าริ้วรอยน้อยมากนะครับคันนี้ น้อยมาก นี่ครับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีดีเซล twin turbo นะครับผมเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับประวัติดีนะครับแล้วก็ สวิตถึงนี่ฝาโปร่งเห็นไหมครับฝาโปร่งไม่เคยแกะเลยนะครับฝากระโปรงน็อตเดิมนะครับ บนล่างแล้วก็ตะเข็บด้านในเดิมหมดเลยแก้มเดิมหมดเลยนะครับเบ้าโช้คต่างๆคานต่างๆเดิมหมดนะครับนี่ครับ ไม่มีรอยเคาะทำใหม่ใดๆนะครับสภาพสวยนะครับ นี่ครับซ้ายขวาสภาพเดียวกันนะครับเห็นไหม ต้องสภาพแล้วก็เนี่ยโช้คจะเป็นของ BMW อยู่เลยนะครับไม่เคยเปลี่ยนโช้คครับ นี่ครับ เนื้อตัวถังอยู่นี่ครับตรงตามเล่มเลยนะครับ แล้วก็เบ้าโช้คเดิมคานหน้าเดิมหมดนะครับนี่จะเป็นสติกเกอร์มอก.นี่คือจะเป็นเพจสีเขา นี่คือชื่อสีเขานะครับผม เครื่องยนต์สวยครับ 2,000 ซีซีดีเซลเทอร์โบไม่เคยติดแก๊สไม่แต่งไม่จูนนะครับ218แรงม้าถ้าผมจะไม่ผิดนะประมาณนี้ใครเคยใช้ดีเซลนะครับจะทราบเหมือนกันว่าดีเซลมันจะมีความแบบเสียงเครื่องมันจะดังกว่าเบนซินเนาะแต่ว่าประวัติเจ้าของเก่านี่คือดูแลดีหมดแล้วนะครับประวัติดีประวัติสวยแล้วก็ body ก็สวยเหมือนกันนะครับกับเจ้า 525D คันนี้นะครับเดี๋ยวไปชมด้านในกันนะครับว่าสภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างของออปชั่นคันนี้นะครับไปชมกัน กุญแจ มี2ดอกครบนะครับก็เหยียบเบรกกดปุ่มได้เลย มี Navigator หน้าจอนะ แล้วก็ไฟหน้าจอไม่มีอะไรแจ้งเตือนเลยนะครับ คันนี้ถือว่า service ดี service ถึงนะครับ แล้วก็ไมล์เพียงแค่ 114,000 กิโลประวัติศูนย์ตรงไมล์แท้นะครับ จอเขานะครับจะเป็นจอเดิมๆเลยนะครับ นี่ดูประวัติซะหน่อย Vehicle Information นะครับ นี่ Vehicle Status นะครับ ดู check control ได้นะครับ ก็จะมีแค่ประตูเปิดอยู่นะครับ น้ำมันจะหมดแล้วก็ตั้งเวลานะครับ แค่นี้เองนะครับ ไม่มีแจ้งเตือนนะ แล้วก็ดู Service Requirement นะครับนี่ครับดูพวก Engine Oil นะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ นี่เห็นไหมอีก 4,000 กว่าโลเปลี่ยนนะครับ ถ้าอันไหนที่มันควรจะต้องเปลี่ยนอ่ะ มันจะขึ้นเป็นสีแดงๆมานะครับ อันนี้เนี่ยครับเจ้าของเก่าเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ เนี่ยอีก 35,000 โลบ้าง อีกเช็คผ้าเบรกต่างๆ อีกกี่หมื่นโลนะครับเนี่ยมันจะขึ้นหมดเลยนะครับรถยุโรปมันดูง่ายนะครับ ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับนี่กล้องถอยหลังมีครบก็เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์ท้ายมีครบหมดเลยนะครับ สภาพแบบคือรถพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ ประวัติดีแล้วก็แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ ไม่เคยเจอ BMW แอร์ไม่เย็นนะยกเว้นไปเปิดฮีเตอร์นะครับที่แอร์จะไม่เย็นนะแล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ ใส่เกียร์ D ต่างๆ ใส่เกียร์เนี่ยรถไม่มีกระตุกเลยนะครับ สภาพทุกอย่างปกติหมดเลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเบามากนะครับ เปิดแอร์ต่างๆนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบแล้วก็คอนโซลต่างๆ นี่ก็คือสภาพดีรถประวัติดีครับคันนี้ฝ้าหลังคาสะอาดสะอาดไม่ลงอักขระใดๆนะครับไมล์น้อยนะครับคันนี้ปี 2015.17ทำไมถึงจด17 ใช่ไหมครับเพราะเจ้าของเก่าอ่ะมีรอป้ายประมูลนะครับเขาประมูลป้ายไว้แล้วก็หมวดที่เขาต้องการอ่ะมันต้องรอนะครับเขาก็เลยมาจดอีกทีคือตอนปี 17 เพราะว่าเจ้าของเก่าคันนี้ซื้อเงินสดมานะครับประวัติทุกอย่างชัดเจนนะครับดูเล่มของผมได้เลยนะครับเพราะว่าผมถามเจ้าของเก่ามาแล้วหน้า18มันจะลงไว้ครับว่ามันจองป้ายประมูลไว้นะครับเพราะว่าผมเช็คประวัติมาหมดแล้วนะครับเจ้าของเก่า service ถึงแล้วก็ทุกอย่างข้อมูลดีมากๆเลยนะครับเขาใช้รถดีมากราคาเท่าไหร่นะครับกับเจ้า BMW 525d คันนี้นะครับไปชมกันเป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า BM โฉม F10 นะ 525d นะครับปี 2015.17 นะครับเลขไมล์ 110,000 กิโลประวัติศูนย์ไมล์แท้ก็ service ถึง service ดีนะครับประวัติดีแน่นอนนะครับแล้วก็ body สวยๆเลยนะครับกับราคาเพียงแค่ 809,000 บาทนะครับราคานี้ป้ายแดงเกือบ4 ล้านเลยนะตอนนี้ราคาลงมาเยอะมากนะครับรถมือเดียวป้ายแดงเจ้าของเก่า service ดี service ถึงแล้วก็เจ้าของเก่าซื้อเงินสดมานะครับเล่มลำดับเดียวเลยนะครับประวัติดีแน่นอนนะครับผมสนใจซื้อจากไฟแนนซ์ซื้อเงินสดก็ได้นะครับในกรณีซื้อเงินสดนะครับก็ไม่เสีย VAT 7%ด้วยนะครับจากไฟแนนซ์ก็ประวัติดีแต่ได้เต็มราคารถเลยนะครับเรามีบริการถึงหน้าบ้านนะครับไฟแนนซ์ผ่านเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านฟรีเลยนะครับผมเพียงแค่แชร์ location มานะครับสนใจซื้อคันนี้โอนมาจำจองเข้ามาได้เลยนะครับฝากช่องทางติดต่อนะครับทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกช่องทางที่ผมจะขึ้นไว้ให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแนะนำมาก็จะ BMW 525d คันนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะครับใครกำลังหาอยู่รถราคาดีๆสภาพสวยๆนะครับ Pro Autocar จัดให้นะครับผมกับราคาเพียงแค่ 809,000 บาทเองนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ